มาเป็นคู่เลยบาดนี้ โอ้ แม่เอาไปไว้นอนบ้านยังไงจังมาจังสี่บาดนี้ ไม่สำเร็จนะคะ นมเปรี้ยวก็มาตามแม่เหมือนเดิมนะคะ
เพราะแบคทีเรียสาเหตุหนึ่งของฟันผุเพิ่มขึ้น 2 เท่าใน
ครูยายาสวัสดีค่ะ มาดามรุจิรารัตน์ไรสวัสดีค่ะ คุณศรีสยามสวัสดีค่ะ คุณปิยนุช FC ปตสวัสดีค่ะ คุณจันทนาเอสไม่อ่านเลยนะคะ ขับรถนะคะ อ่านค่ะอ่าน อ่านถึงคุณจันทนาพอดีนะคะ ดีเดย์ไม่อยู่แล้วเหรอคะ ยังอยู่อยู่ค่ะ ใกล้จะไม่อยู่แล้วนะคะ เพิ่นจะไปอยู่นนทบุรีค่ะ จะไปอยู่นนทบุรีจ้า ไปทำงานที่นนทบุรีนะคะ
โอ้ฟันเจ้าคืองามแท้นะคะ
ไม่ได้ใส่แคลหรอบ่ เจ้าใส่แคลหรอวะ
ยัง
โอเตีย
ก็กำลังเล่านิทานอยู่นี่ไง
อ๋อ
กำลังเล่านิทานอยู่ว่า แล้วพี่หมาก็หลอกล่อนะบอกว่าอุ้ยฟันเจ้าคืองามแต่พี่วัวคือขาวคืองามแต่ให้คอยลองใส่
เปรี้ยวเป็นอย่างมานอนที่บ้านแล้วลูก
งามเนาะมันว่าเป็นมีผมหนามาพร้อมเด้มีผมหนามา
เรียกว่าทัวเป็นละแม่นี่
พี่วัวก็ด้วยความ
บ่นอนอยู่บ้าน
นะคะด้วยความใจ
เล่นน้ำแม่มาเฮ็ดหยัง
พี่วัวก็เลยถอดพี่หมายืมนะคะ
อีแม่มาเฮ็ดเวียกซื่อ
ก็ได้ฟันหน้าแล้ว
เหมือนจะเป็นน้ำท่วมนะคะ อีกห้องหนึ่งน้ำท่วมหรือเปล่าเนาะ
พี่หมาก็ลองยิ้ม โอ้ได้ฟันสวยแล้วก็ไม่อยากถอดแล้วเนาะ ส่วนพี่วัวก็บอกว่าเอามาเอามา พี่หมาก็ฮิฮิยิ้มร่าเริงนะคะยิ้มร่าเริงเพราะว่าได้ฟัน
สวัสดีค่ะ มาทำเวรนะคะทำเวรสักแป๊บหนึ่งก่อนนะคะทำเวรห้องน้ำเด้อค่ะ สักแป๊บหนึ่งนะคะ
ทั้งวันเลยล่ะยิ้มให้ฟันแห้งเลยนะคะ
โอ้แม่ดากำลังเล่านิทานอยู่
ยิ้มให้ฟันแห้งเลย ตอนนี้ยิ้มน่ะหลายจอไปก่อนนะคะ
ตามแม่มาหยังหมูหมาหืมตามอีแม่มาหยังนี่ คุณจันทนาน้องดีเดย์ก็จะไปจังหวัดนนทบุรีนะคะ จะไปอยู่จังหวัดนนทบุรีเด้อจ้า โอเค ไปเบิ่งห้องน้ำก่อนจ้า วันนี้รีบมากเลยทำกับข้าว
ดีนะคะยิ้มละเริง
ซีตาซีตาเหมือนแม่มากเลยซีตา
ดอกไม้ดอกไม้ก็มีทั้งไม้ดอกไม้ประดับนะคะดูว่ามีชีวิตชีวาสวยงามนะคะ แต่ละสีแต่ละต้นนะคะ ก็สวยแตกต่างกันไป ก็สวยไม่แพ้กันนะคะไม้ดอกไม้ประดับ
หมูหมาเอ้ยเทน้ำยาไว้ก่อนนะวันนี้แม่ไม่มีเวลาผสมน้ำยาเลยเดี๋ยวเอาขยะออกก่อน
คือเราต้องปลูกเนาะ ไม่รำก็ขอพรแล้วก็แก้บน
เก็บเศษขยะออกก่อนนะคะอันดับแรกค่ะ
ให้ความสุขในการรำนะคะ
ก้อนหินก้อนดินเศษหญ้าเศษใบไม้เศษแมง
นะคะแม่ก็จะรับผิดชอบห้องน้ำนะคะ
ค่ะเวลามาไม่เป็นเวลา รับผิดชอบห้องน้ำนี่เลย
ชอบห้องน้ำเสร็จก่อนก็ช่วยกันเนาะ ดอกกล้วยไม้นี่ก็สวยนะคะ ดอกกล้วยไม้ก็สวยนะคะ
เอาขยะออกก่อนนะคะเอาเศษใบมงใบไม้ออกก่อน
ที่อยู่ได้เนาะแข็งแรงแข็งแกร่งนะคะ อยู่ได้โดยที่ไม่มีดินเลยนะคะ รากมันก็เดินตากแดดตากลมแขวนอยู่บนต้นไม้แต่ถ้ามันเกาะอยู่ต้นไม้ก็ดีนะ มันจะดูดน้ำจากต้นไม้เนาะ อันนี้ก็สวยนะคะ
สวัสดีด้วยจ้า เวนห้องน้ำก็ยังทำเหมือนเดิมนะคะ ทักทายสวัสดีนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นแม่ดาจ๊ะเอ๋
จ๊ะเอ๋
นึกว่าแม่ดาใส่ฟันแล้ว
ยังค่ะ
ได้ยินแต่เสียงเล่านิทานนะคะ
เล่านิทานพี่ม้ากับพี่วัว
<laughs> เออเป็นกำลัง
พี่ม้า ยืมฟันแล้วไม่ให้เลย
ยืมฟันพี่กัวแล้วไม่คืนเหรอคะ
ไม่คืนเลยพี่วัวก็บอกว่าเอามาเอามาก็ไม่ให้สักทีเนาะ
อ่า อุ้ยต้นอันนี้งามแท้
งามนี่
โอ้โหพึ่งมิ้มตอมน้ำหวาน เต็มเลยนะคะ ต้นนี้นะคะ โอ้โหงามที่สุด ตั้งแต่เห็นมานะคะ ของต้นนี้ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่รับชมช่อง YouTube แม่นมเปรี้ยวน่ารักจ้า
เดี๋ยวอีกหน่อยก็เห็ดก็เกิดแล้วหนูนานี่เราก็ได้เก็บเห็ดแล้ว
เฮ็ดกสิเกิดบ่บัดนี้
แมน
ปาดเถอะ
อยู่ส วนกุหลาบคอยเก็บไปแกงสองรอบสามรอบละ
อืม สร้างว่าแต่อยู่ในสวนกุหลาบมันเกิดน้ำเฟี้ยงบ่
แมน
มันเกิดกับเฟี้ยงที่ห่ออันที่อันนี้บ่
เออมันเกิดน้ำกอหญ้าน่ะ
อืม
อีกหน่อยก็เกิดแล้วนี่
เกิดกับฟางนี่นะคะ ฟางที่
ก็ฝนลงบ่อยๆก็จะเกิดเห็ดฟางนะคะ
ปกดอกกุหลาบนะคะนี่ จะได้กินเห็ดแล้วจ้า
ถ้าไม่มีเห็ดฟางจะไปซื้อเห็ดฟางมา
เชื้อเห็ดฟางมาใส่เนาะไม่ได้เนาะ
เอาแบบซื้อแบบเห็ดฟางแก่ๆก็ได้หนูนา
เหลือ
เห็ดฟางแก่ๆเท่าๆที่เขาทิ้งนะ
เอามาติมทิมไว้บ่
เออเราก็มาถิ่มไว้นี่แล้วก็ขึ้น
โอ
ฟาง้เน่าแล้วมันก็ขึ้น
สุดยอดเลยนะคะแม่ดา